นั่งก้มไป
เออเออ
ไปเข้าไปใกล้แกลูกผัวอวยพรน่ะ
เออ
ทำง่ายเฮ็ดง่าย
เออ
เอาจับเอาจับเอา
ไปจ้า
นี่เอามาหับจับมาเลย
นั่นบักจอมันอยาก
รับลูกรับลูก
จับเร็วๆจับเร็ว
จับยากจังหน่อย จับแม่จับไห้ก็ได้นะ
เอาไง
สบายดีป่าลูกมึง
เพราะว่าถ้าถ้าไปทางนี้มันจะมืดมืดหน่อยมันย้อนแสงได้อย่างนี้ได้
สบายดีป่าลูก เอาขึ้นแน่มึงแม่ แน่มึงแม่ยังสบายดีป่าลูกมึงเอามามา
ไอจอนมานั่งถ่ายตรงนั้นนะ
สบายดีป่าลูกก่อน
ได้ เราถ่ายแป๊บเดียว
เอา
ใช่เอาเย็นน้องว่า
มีมีบ่สบายเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดี
โอ้ยเออน้องข่วย เห็นไหม
เอฟ ซี สุขสุขคนเนาะ
สมองสมองไปแล้วว่าอยากกลับกรุงเทพแล้วเนี่ย
สบายดีป่าลูกมึง
อ๋อแสดงว่าตรง
ฮะเป็นหยัง
ตรงตีนภูเขานั้นน้องวัวใช่ไหม
มีมีไม่สบายจ้าเป็นหวัด
ข้างข้างทาง
อ่า
เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องดีขึ้นแน่เลย
เมื่อคืนนี้คู่จอยรอดเอา รับน้องอันเนาะ เพราะว่าเฮาก็รอดน้ำกันแหละแต่ว่าซาสไปมาก่อน
เอา
มากับผู้ดีออก
แสดงว่าหากินยากนะใช่ไหม
ปรับสภาพอากาศบ่ทันอยู่ไทยมันร้อน
น้องควายเนี่ย ส่วนมากมีแต่น้องวัวข้างทาง
พี่เรากิน
อยู่ลาวมันก็หนาว
จะนี่กินครั้งแรกเป็นไงคะ
สวัสดีครับทุกคน แซ่บอยู่แซ่บ
ลองชิมมัน
มิมี่
พี่เพิ่นบ่กิน อันนี้เนาะ
เป็นอีสาน
กินเนื้อบอลเลือกไว้เรากินบ่ได้
กินเนื้อ
ฮะ
ถ้ากินโชคดีเลยนะเนี่ยน้องควายเนี่ยไม่ได้หาง่ายนะ
นี่นี่
จ้าพี่
ส่วนมากตรงตีนเขานั้นน้องวัว
จะเป็นอีสาน ฮะ
จ้า
เจ้าไข่บ่
น้องวัวเยอะ
เอื่อยก้อยกับพี่ตาลกับพี่จอนนี่กำลังกินข้าวกับพี่ใหม่ พี่จอนนี่ก็มาได้กินน้องหัวได้กินครั้งแรกบ่เนี่ย
กินของแซ่บ ครั้งแรกครั้งแรก
พี่จอนนี่นะจะบ่ว่าดอกเจ้าก้อย
ไปกินเพื่อนมันไป
อืม อะไร
เพื่อน
แต่จะดูเหมือนแบบดูมันจะเหนียวเหนียวแต่พอกินแล้วแบบนี่ไม่เหนียวเลยเนาะ
จี จอนจะให้ค่านุ่มน้องก็มาหลาย
นุ่ม
จอนจอนเอากระเป๋าดำในห้องให้พี่หน่อย
ลาน
พอเรื่องเงินนี่อุกใจแห้งเลย
ไง ของ
สิกลับแล้วเนาะพี่น้อง
ยังบ่ได้ใส่เลย
เออให้พี่ลองกินข้าว
เพิ่นสิกลับแล้ว
พี่ต้องเอาอย่างนี้เลย
แล้วเอาปอ
สิส่งค่ารถจอนนี่เนาะมีเงินสิบบาทพี่น้อง ให้เพิ่นไปใส่ค่ากับสเต็มใบหนึ่ง
จอน
เอ้า
เอาไปให้ยา
มีคนส่งค่ารถพี่ด้วย
ไปแล้ว
โอ้
อ๋อคนคนรอจอนี่
โอ้
สมโพธิว่าเอ่ยอันสมโพธิให้ตั้งหนักมาใส่
เอาหมกหน้าใส่เอากินเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วให้หนูจิ้ม
ผู้รู้เขาก็ได้
เจ้าหน้าเจ้าหน้าไหนจิ้ม อืมพอดี
อันนั้นสิกลับป้าเขาได้ได้ลูก
เอาสองใบเลยไหม
ป้ากับเถาสิป้ากลับแล
ให้หลาน
นี่คนละใบพอดี
้ว
อืม
เฮ็ดจังไรลูก ลูกก็ไม่ไงคุยเด้อ
นะนี่
สมพอดีสม
ไหน
เออถ่าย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 
ไหนไหนจอนมันก็ไม่เห็นด่านด้วยนะ
ฮะลองกันฮะ
ใจกล้องหนา ใจร้านบ่เนี่ย
เอานี่นี่
เอา
เอาจับเอาจับ
เออ
ไปจ้า
เอา
นี่เอามาหับจับมาเลย
นั่นบักจอมันอยาก
รับลูกรับลูก
จับเร็วๆจับเร็วๆ
จับยากจังหน่อย จับแม่
จับเร็ว
เอาไง
จับไห้ก็ได้นะ แจกติบวะนี่
อะไรฮะ
เป็นเสียขึ้นมา
โน่นจะจะให้พรโน่น
โอ้ จะสินุบมันแหว
บ่ต้องงงมัน
นุบ
ชิโน่เต้นไหนแม่
เออไป
ถ้าเสียว่า
ไม่ใช่ไปนั่งก้มให้แกลูกหัว
เออการ
เออ
ไปไปเข้าไปใกล้ให้แกลูกหัวอวยพรน่ะ
เออ
ด้วยคือการพังควบคือการเพิ่นบอกหยังก็ได้เป็นคนหูผู้ดีเด้อ
ก้มหัวโน่น
เออจังสั่นแต่ละ
ไป
จะมันจะยืน
ใกล้ๆให้ญาติลูกผัวน่ะ
ทำงานยาก
อืม
โอ้มันหายหาลอยหายพอดนวสาน
มีน้อยให้น้อยมีเยอะให้เยอะ
ไป
ซะหะ
ไม่มีก็ได้เงินจอนนี่โอ้แต่จะเป็นบุญมีเนาะ
ในนุ่มสองกล้องนั่นแหละเนาะ
ปาด น้ำบ่าวจอนให้เงินบ่อืม น้ำบ่าวจอนเอ้ยเอาน้ำ
เอ้ยเช็ดน้ำมูกให้เนี่ยถอนในเงินก็ได้โอ้
จอน เอาทิชชู่ไหมเนี่ย
เช็ดลูกให้ลูกแน่
น้ำบ่าวจอนให้เงินบ่ดอก
สบายดีป่ะลูกว่าซั่น
ฮ่าก็ตบมือเด้ ตบมือเด้ดีใจเนี่ย กูขั้นแขวกู ไปขั้น
ผู้น้ำบ่าวจอนให้เงินตบมือบื้อปีก
อย่าให้มันอยู่ไกลบอกผิดแต่มันจาม
ดีใจฮะ
ตบมือตบมืออ่ะเย่เย่อ่ะเย่เย่
อืม
ขี้มูกขี้ดังอืม ปวด ปวดปวด
เอาวิกที่บอกเอาวิกท่าคอมันเลย
อืม
ท่าคอท่าล้างท่าเอิกมัน
คนเกรงใจกันเนาะไม่ไฟกิน
เออ
ท่าสันหลังท่าเอิกมัน
หวยเกรงใจนะคะ
อันอันเป็นไง บ่อันอยากใส่มักเพชรก็ใส่
บ่ได้มาปักหอมใส่คือจะบอกว่า เพิ่นมา
เกรงใจ
หอมแดงเจ้าต้องใส่แต่แรก
อืม บ่
อ่ะตึ๊ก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 
ใส่แต่แรกๆบางทีลูกเจ้าสิเศร้าไข่เลยแต่ว่านอนแต่ละคืนจะต้องเฮ็ดซุมื้อจะต้องเฮ็ดล้างดีๆเด้อหอมแดงค่ะ
เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
บ่แม่นก็บ่สิไปเหม็นกินเอากินสาบก็จะไปให้ลูก
อ่ะตบมืออ่ะตบมือแป๊ะแป๊ะอ่ะอ่ะตบมือ
ถือกินค่ะ
เอา
เอาหอมแดงไปล้างดีๆแล้วก็เฮาก็มาทุบ
เย่ มาอ่ะเย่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 อ่ะเย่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 
ทุบใส่ผ้าอ้อมแล้วก็
อ่ะเย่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 อ่ะเย่เย่
มัด
เข้าบ้านมันจุดเดือดแสบเนาะ
ทุบใส่ผ้าอ้อมแล้วก็มัดใส่หัวมัน
บุ้มเนาะ
มัน
เดี๋ยว
กินเพื่อกูเด้อ
ก็ม่วนเพราะมันไอ้นี่
กินเพื่อกูแน่หันตอนได้หลาย
เดี๋ยวขอกินเพื่อเดี๋ยวขอกินเพื่อ
เอาปีกินเพื่อได้เด้อตอนได้หลาย
ในปอกมาเฮ็ดกระปุ่นก็ให้เขาเมื่ออะไรจังเฮ็ด
เสียดายยัง
เอาใครคลิปบน
อืม
สบายดีพี่น้อง
เสียดายยังว่าเสียดายบ่ได้กินข้าวปุ้น
กระเทอะเอิ้น สิฝากเมื่อ
พอครับ <laughs> เยอะแล้ว
มัด ทุบหอมแดงยามกลางคืนหายใจสบาย
ว้ายกี่มูกแม่ อุ้ยกี่มูกขี้ตาอุ้ยทั้งขี้มูกทั้งขี้ตาเต็มอยู่
อืมมันมุนมัดมันนะมันเอาออก แต่ว่ามันหัดเด้มันก็เลยเอาออก
อืมมันเนี่ยมันให้มันเกามันเกาจนเด็บมันเด็บมันไปขูดข้อมันเองมัน ปะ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 
โอ้ย
ถ้าถ้ากลัวถ้ากลัวของบูดทางสีฟ้าน่ะ
โดย
ทางสีฟ้าผมเอาใส่เลย
เสือเอาหอมแดงหั่นอือเต้นผู้ใด
อืม
นี่บอนะ นี่เห็นเราใส่ถุง
มีอะไรไปมั่ง
อืม
ไม่มีไม่มีอะไร มันมีแค่ต้มไอ้นั่นนิดเดียวเอง
อยากให้เอื้อยถ่ายคลิปบ่สบายดีป่ะลุงกันติล่ะ
โอ้ย
ลูก
โอ้เพิ่นมากวยอู่น้องพี่น้องแซวไม่มีนอน
มีพี่เลี้ยงละ
เออ หักน้องอีเว้ย พูดเอียงซะมาหักน้องแท้ๆว่ะ อ่าเถอะ คือหักน้องแท้ละ หักน้องแห้งบ่
โอ้รองเท้าเอี่ยมอ่องเลยว่าหาไหม
รถซื้อไงไปสิบแปดทาง
ตอนนี้ก็สิได้กลับ
อ่ะแม่งปะคนละคนละคนละหิ้วคนละมือก็ได้
เอาใส่ทางบอก
ได้อยู่
รอบนี้บ๊อบบี้บ่ได้กลับนะเออนะเออเออหลอดไฟเออจุกูอ่า มันบ่ได้เปื้อนไปโดด ตอนนี้แบกทางน้ำแข็งเมื่อได้พี่น้องมีของมีหยังนะ
ไปบอกว่าเราให้เราคิดไหมให้คนให้เรา
อย่างทางทางเลยเหรอ
เอาไปใจแล้ว
เอาไว้ดุน
เออมัน
ทางหันกันละ
ทางไหน
ทางนี้ออกไปมันก็เจอถนนเลย
ให้เขาให้มากจะเอาใจเราเดี๋ยวจะเอาไปใส่ มันบอกเกินทงเซนทงแสนหรอกทำแสนหรอกแต่มันอะไร
ไปส่งบ่เบิ่งเบิ่งน้องเด้อล่ะเด้อเอื้อยไปส่งพี่กันเด้อ อือเอ้ยสัตว์จักความ
เมื่อแต่บอก บอกสาบงสาบ
เออยังก็เบิดจะบ่หลายสากหลาย
สายฉากแบตเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีดอกสองไหน
ไม่รู้ไอ้คนเขาฝาก
ดอกสองก็อีกสองเดือนข้างหน้าพู้น ปีใหม่เฮ็ดจั่งใด
เขาขจรถึง
มันแต่มันให้ไปถือเห็น
<laughs>
จอง กันก็ปล่อยไปตลอด
บ่ได้บ่ได้ถูบ่ได้ไถบ่ได้ดูดเดือดไปแต่ละมื้อ
ไปแม่คือสด
น่าจะบอกจะดูนะโทรศัพท์ไปแน่
เออเออ มีมีเพิ่นสิเมื่อปลาแล้วเด้อ
ของมันบ่ดิ
อืม
เมื่อปลาเมื่อแต่น้อง
เมื่อปลาแล้วเฮ็ดจั่งใดว่า
นอนหน่อยอยู่นี่เดียว
ใช่ไหมไหนลองเปิดหน้าจอที่เป็นแบบนี้ มันมีของใครบ้าง
มาบ้านก็อากาศเปลี่ยนก็ไข้สำนักลูกเนาะ เนาะนี่ล่ะเนาะ
อย่างนี้เหรอ
เฒ่าดุนสิกลับแล้ว
นี้ก็ได้เพื่อนน้อยเดียวเพื่อนอ่ะ
เดี๋ยวดูเอาเงินเจ้าค่านะฮะ
มามา
ให้ได้เด้อตุน่ะหกแสน
เออจบการจบข่าว
จบกันเพียงส่ำนี้
ไปตามไหม
เปียว ไปถิ่มใส่ถุงคัน
โอ้ยกูอยากหอมมึงได้จักบาทกูอยาก
ถิ่มใส่ถุงไผเขาบ่ได้ย่างไปนี่ถิ่มใส่ถุง
ถิ่มใส่ถุงไอ้ดุนฮะมีสแตมป์นำ
เอานี่ทิ้งนี่ เออเอาทิ้งแล้ว
กระเป๋าใหม่นี่มี
โอ้ยกูอยากหอมมึงได้จุดๆจักบาทอ่ะ
ฮะ
โอ้ เดี๋ยวจอย
บ่
บอ
บ่เดี๋ยวจอยไปมาหน้าไปไม่บ๊อบเป็นอย่างไปส่งไป
บ่ได้ไปถามยังบ่
เออ เดี๋ยวยางไปส่งก่อนนะพี่น้อง
ผมไม่ได้ค้างงานก็จะได้จะมาพร้อมๆกันนะ มัวแต่ผสมปูนอยู่นั่นแหละโอ้
อืม อืม
สองหนึ่งถือกระเป๋าส่ง แม่ถือผักไปส่ง
ไอ้ก้อยเหาะ ท่าเหือนะพ่อจ้า
ไปเด้อปีใหม่
<laughs> กลับแล้ว
เข้าห้องน้ำ สั่งไฟเข้าห้องน้ำยังออกมา
นี่อิหยังผิดนะ
กดกดถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายแล้ว
<laughs> ดีแต่มีถนนเนาะดีแต่มีทางแบบนี้ถ้าพี่ตาลมาช่วงแบบบ่ทันเฮ็ดอันนี้เขาย้านจะบ่อยากมาจักเทื่อแล้วนะ แบบทางไปนะเลยนะ
โอ้ สมบุกสมบันเลย
<laughs>
เดี๋ยวก็เอาหน่อไม้ใส่ไปในรังก็ได้หน่อรังสีนี่
เนาะ
เออมันไม่ได้มีของอะไรนี่
โอ้ยถือของเถอะรุ่น
คอนกรีตเลยนะไม่ธรรมดา
นี่แต่ว่าเมื่อดอกนี่บ่คนบ่ได้ปานใดเนาะ
อืม
โอ้เสียงเพลงแหน่มีเสียงเพลงแหน่โทรศัพท์ก็มันมักมีเขาเจ้าก็ดังเฮ็ดครัวพี่น้อง มาเดือนหน้าน่ะจะได้ไต่ครัวเนาะพี่
สงสัย
มาอีกอยู่บ่ล่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยพ่อน้องอัน
เดือนหน้าก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งสองไม่ถึงสองเดือนนะมั้ง
ไม่ถึงสองเดือน คุณนะ จอน จอน ให้เพิ่นปิดเพลงหั่นติ ให้เพิ่นปิดเพลงให้แหน่ เพิ่นกำลังเฮ็ดครัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้ เฮ็ดชาวบ้านเฮ็ดนำกันแล้วก็เก็บเงิน ไปสั่งไผ่เอาไปสั่งไผ่มันได้ต่อเด้อพี่น้องบ้านข่อยมันเด้อ
ได้ว่าสูตรครับ
เฮ้ยก้อยเออไอ้ดุน
เมื่อนะ
<laughs>
อีกสองเดือน
อีกช่องเดือน
อีกสองเดือนมาอันบ่
เพิ่นจ่อปูนพี่น้องไอ้ซองอัน
อันนี้ใส่เสาลงลงต้นแรกแหลมแหลม
อืม
ให้ต่อกันสองอัน
ต่อสสาม มันเดิกท่าบ้านเฮา ปาดของเต็มดัง เมื่อก็เต็มมาก็เต็ม
อ้าวพ่อสวัสดีค่ะ จ้า
<laughs>
เอาท่านี่
จอนไปจับเจ้าพี่นะติอย่ามันคิด ได้
เออเขาเอาไว้ใช้แต่ถุงอันเนาะ
เขาก็สิหิวนะอันนี้ เลยรู้นะแต่ว่าน้องงัว เอาไปไผ่
สงสัยอยู่ในนั้นนะมั้ง ลงไปละลงไปก้นลังแล้วหรือเปล่า
เออ เอาแบกลงเลย
มันจะอยู่ในถุงหน่อไม้อยู่ในถัง เออเออเขาเอาออกอยู่
อืม มาส่งหอดตัวนี้
เออในถุงขอโต๊ะ
บ๊อบบี้บ่ได้กลับน้ำดอกนี่
ไปแล้วเด้อ
บ๊ายบาย <laughs> เอา อ๋อยัง โอ้ยมันไข้หวัดอากาศเปลี่ยนมันเด้อไข้หวัด เออ อยู่ไทยฮ้อนฮ้อนบัดมาบ้านเฮาเพิ่นว่าเย็น ว่าพี่น้องเอ้ย ไผ โอ้ย ก็บ่ได้ยากเด้อข้อยไปมื้อใดข้อยก็ไป หืมมาตัวนี้ เอ้ยลำยองบ๊ายบายเด้อ
ไปไปเลยเด้อบ๊ายบาย
คิดฮอดเด้คิดฮอดเด้เฮ็ดจั่งใดเด้บาด
ไปนางเอก
<laughs>
นางเอกนางเอกตลาดตายแล้วนะ
<laughs>
ว่านี่กูคิดพ่อว่ามันว่านี่กูหัวเวิร์ดมือยังวะ มันเบา
โอ้สายอันนี้เนี่ย
เป็นเตาหัว
<laughs> เออกลับเนาะ
ไปนะคะ
รอบนี้กลับสี่คนจำบักจอนสินอนแหละ เอ้ย
เจอกันระยองหรือตลาดไทยหรือที่ไหนสักที่หนึ่งนะ
พี่จอนนี่ลงไปส่ง
กัปตันเรือดีๆเด้อ
แผนกนี่เล่าใหม่พี่น้องเอ้ย แผนกเล่าใหม่ บ้านถ้ามันดึกต่อมาจ้ะ อิหยังสลัด เออ อีสัง เออบ่มีหยัง
สุรัตดอกเพิ่นก็ขาย
<laughs>
กับมึง
เออ เล่าใหม่
ให้ลูกผีมึง
เล่าใหม่คัดครัวบ่นี่คัดมา
อืม
คัดเสา
อัตโน
เอ้าเขาว่าถือเสียวเหือจะได้เอื้อยยุ้ยมื้อนี้ข้อยเห็นเจ้าย่างมา
เดี๋ยวมาเฮ็ดนี่แหละ
เออ
ตาใต้มา
ก็อันอยู่พุ่นเนาะค่ะ เราเฮ็ดอยู่พุ่น มาเปลี่ยนน้องอัน เออ
อยู่ห้องกันเนาะ
มาเกี่ยวข้าวก็ว่าจนจ้างเขาตัดแต่ก็ว่า ฝนตกใส่สองมื้อแล้ว
เดี๋ยวบ่ได้บ่
ยังแหละข้าวบ่งามดอกข้าวมีแต่ตอเฟืองก็ตัด สิถิ้มก็เสียดาย
ตัดถึงจะสิ
อืม
เออ